จำได้ว่าวันนี้เมื่อปีที่แล้ว เวลาตอนนี้เออยู่ที่ไทยนะ
ถนนไม่ได้เป็นหลุมเป็นบ่อ โอ้โห หญ้า
หญ้า
แต่ว่าเดี๋ยวข้าวออกรวงพวกนี้มันก็นั่นมันก็แห้งยอบลง ข้าวหนามากเลยปีนี้
ดีเหรอ เยอะ
มันหนาแต่มันต้องบางหน่อยมันจะได้กอใหญ่ๆไม่กอไม่ใหญ่
เขา เบียดเสียดกัน
อืม
ฝนไม่ตกเลย ตอนนั้นยังจำได้ว่าพ่อบอกว่าอยากไปไหนเดี๋ยวจะขับพาไปที่ที่เออยากไป เพราะว่าเออะเพิ่งกลับไทยมาในรอบ1ปี ตอนนั้นน่ะจำได้อีกว่าเออะจองตั๋วตั้งแต่เดือนเมษาแล้วก็ตั้งใจว่าจะกลับบ้านช่วงเดือนสิงหาคมพอถึงวันที่เอจะกลับบ้านเดือนสิงหาปีที่แล้วเราก็ได้รับข่าวแล้วนะคะว่าพ่ออะป่วยตรวจพบเจอเนื้อร้าย ตอนนั้นก็คิดว่ามันเป็นเพิ่งเป็นระยะแรกที่สามารถจะรักษาหายได้ แต่สิงหาวันนี้ปีที่แล้วที่เออยู่บ้าน เอก็เห็นแล้วว่าพ่อแบบผอมลงเยอะ แต่ก็ยังคิดอยู่ว่าคงจะชวนทากะกลับมา แล้วก็คงจะกลับไทยบ่อยขึ้น เพราะว่า พ่อเรา ต้องรักษาตัวนะ ฉะนั้น สิงหาคมของเอปีที่แล้วอะค่ะ ยังเป็นช่วงที่แบบ เอยังโอเคมาก เช้าวันที่ 21 สิงหาคมปีที่แล้ว ตอนเช้าพ่อขับรถยนต์พาเอกับแม่ไปตลาด แล้วเราก็ไปกินก๋วยจั๊บ ซึ่งวันนั้นพ่อบอกว่าอยากกินโจ๊ก เอก็ยังแบบไปซื้อโจ๊กให้พ่อนะคะ แล้วก็ตอนบ่าย เอบอกพ่อว่าเออยากตัดผม พ่อก็เป็นคนขับรถพาเอไปตัดผม แล้วพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวรอรับเลยนะ พ่อก็นอนรออยู่ที่โซฟาที่ร้านตัดผม จริงๆเมื่อวานนะเอก็ไปตัดผมที่ญี่ปุ่นมานะคะ ทุกคนคือแบบ ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ เอก็ไม่ได้ตัดผมแบบจริงๆจังๆอีก เพราะว่ามันเป็นความทรงจำที่ พ่อพาเอไปตัดผม ในปีที่แล้วนะคะ แต่เอรู้สึกว่า เอโอเคขึ้นแล้วเอก็เลยเมื่อวานเอเลยไปตัด ที่ผมแบบเสียเสียแห้งๆออกอะไรเงี้ยให้ตัวเองแบบ สดใสน่ารักขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เวลาผ่านไป1ปีมันเร็วมากๆเลยนะทุกคนคือตอนนี้มันวนมา1ปีคือมาเป็น 21 สิงหาคมวนมาใหม่อะค่ะก็ตอนนี้แบบพ่อเอก็ไม่อยู่แล้วใช่ไหมเอรู้สึกว่าก็ยังคิดถึงเขานะคะยังคิดถึงเขา ตลอดแล้วก็อยากจะบอกว่าเออะ ตั้งใจที่จะเก็บเงินนะคะเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเอมีพาเที่ยวก็จะเป็นแบบว่ากลุ่มคุณนานานะคะพานั่งรถไฟรถเมล์อะไรเงี้ยยังเหลืออีก3กลุ่มที่เอยังแบบรับงานไว้แล้ว ตุลาพฤศจิกาธันวาเอจะมีงานประมาณแบบรวม3กลุ่มก็ประมาณ เกือบ 20 วันนะคะที่เอมีงานเงินก้อนนี้เอจะตั้งใจซื้อตั๋วเครื่องบินให้แม่กับน้องสาวบีนะคะมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะก็ซากุระปีหน้าเอจะให้แม่และน้องนะคะมาเที่ยวถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะทุกคนคือ ตอนนี้แม่ก็ยังปวดเข่าค่ะแล้วก็จะพยายามให้แม่แบบ แข็งแรงแข็งแรงจะได้มาเที่ยวญี่ปุ่นตอนนี้เอกับทากะก็เลยจะตั้งใจพาแม่ค่ะกับบีมาช่วงซากุระปีหน้านี้คือเป็นสิ่งที่เอกับตั้งใจเอกับทากะตั้งใจไว้นะคะเลยรู้สึกว่าแม่ยังไม่เคยดูซากุระแต่แม่เคยมาญี่ปุ่นหลายครั้งแล้วนะทุกคน3ครั้ง4ครั้งอะไรเงี้ยแม่เคยไปฮอกไกโดด้วยก็เลยตั้งใจจะพาแม่ค่ะมาดูซากุระที่เกียวโต ส่วนวันนี้นะคะก็ทากะทำงานแล้วเงินเดือน YouTube ของเอวันนี้ก็ออกนะคะรวมกับเงินที่รีวิวนะคะสินรีวิวเช่ารถออกเอก็เลยจะไปส่งเงินให้แม่แล้วก็จะไป ซื้อของใช้ส่วนตัวนิดหน่อยนะคะที่สถานีเกียวโตอยากนั่งรถไฟเล่นด้วยแหละก็เลย กว่าทากะจะกลับมาค่ะ เดี๋ยวเอจะนั่งรถไฟไปสถานีเกียวโตวันนี้ก็เลยจะพาทุกคนนะคะนั่งรถ เที่ยวไปกับเอนะคะไปสถานีเกียวโตเดี๋ยวเราจะเจอทากะตอน6โมงนะคะทากะเลิกงาน6โมงเย็นเดี๋ยวเราจะเจอทากะตอนเย็นเดี๋ยวเราก็จะ ไปเที่ยวกันเอจะพาทุกคนนั่งรถไฟไปด้วยนะคะอยากไปดองกี้แล้วก็อยากไป สถานีเกียวโตเดี๋ยวส่งเงินที่เซเว่นก่อนแล้วก็ นั่งรถไฟไปกันไหนช่วงนี้ใครมาญี่ปุ่นหน้าร้อนที่ผ่านมาช่วงนี้บ้างคะเป็นไง อากาศร้อนไหม สำหรับเออะปีนี้ข่าวบอกว่าอากาศจะร้อนนานนะคะร้อนไปถึงเดือนพฤศจิกายนเลย แล้วก็คิดว่าใบไม้เปลี่ยนสีอะน่าจะแบบสั้นมากหรือว่า ใบไม้อาจจะเปลี่ยนสีปุ๊บแห้งไปเลยก็ได้นะคะเพราะว่าอากาศมันไม่หนาวเลยค่ะมันจะร้อนร้อนร้อนคือเหมือนญี่ปุ่นฤดูร้อนจะนานกว่าปกติด้วยอะค่ะ ประมาณนี้ สถานีไกลมากเดินไปสถานีไกลโน่ สถานีต้องข้ามสะพานนี้ไปก่อนนะคะ ถ้าเดินมาจากบ้านนะคะ ก็คือ ข้ามไปเพื่อ ไปตรงนู้น ทุกคนในเนี้ยเป็นห้องที่ติดแอร์แล้วก็คนนั่งอยู่ในนี้นะคะ ประมาณ 7 คน <laughs> ผู้หญิงหมดเลยทุกคนอยู่ในห้องแอร์แล้วมันไม่มีที่นั่งแล้ว ที่นั่งเต็มทุกคนนั่งในนั้นหมดเลย ไม่เป็นไร เรานั่งที่นี่ก็ได้นะคะ โอ้ยทุกคนเอ้ย ร้อนมาก โอ้ย ร้อน คือถ้าแต่ตอนกลางวันอะตอนนี้คือบางโรงเรียนอะค่ะเขางด กิจกรรมกีฬาที่มันเป็นกลางแจ้งไปเลยนะคะเข้าแค่เล่นแบบกีฬา เขาเรียกว่าอะไรในร่มคือปกติคนญี่ปุ่นก็ชอบแบบว่าเวลาโรงเรียนมีวิชาพละก็จะเล่นกลางแดดอะไรเงี้ยค่ะก็คือไม่ก็แบบหลายๆอย่างแบบปรับเปลี่ยนไปนะคะ เออพวกน้ำกดตู้นี่ก็ขายดีนะคะแบบว่าคนกดตู้น้ำแบบเยอะมาก แต่ว่าถ้าอยากเย็นๆก็ต้องเอากระติกน้ำแข็งมาเอง ประมาณนี้ คนเยอะมาก ร้านนี้อร่อยนะ เอกทาคาชอบ อยู่ตรงสถานีข้างล่างค่ะ อยู่ตรงทางไปชินคังเซ็น อร่อย ไม่แพงด้วย เมื่อกี้เดินผ่านมาหลายร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่ารองเท้าอ่ะ ตอนนี้มันเริ่มแบบเซลล์แล้ว เพราะว่า หน้าร้อนมันก็จะค่อยๆแบบจะเสร็จใช่ไหมคะ ฉะนั้นถ้าใครมาเที่ยวญี่ปุ่นช่วงเนี้ยก็อาจจะ ได้ซื้อเสื้อผ้าน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเป็นในราคาเซลล์นะ เออใช่ ข้อดีของการมาหน้าร้อน ก็คือเราสามารถซื้อของแล้วเอาไปใช้ที่ไทยได้ เพราะว่าที่ไทยก็ร้อนเหมือนกัน เอจะเดินไปห้างอันนี้นะคะ ชื่อว่าอาวันตี้นะคะ ในเนี้ยก็จะมี GU มีอะไรขายเยอะเลย นี่ทุกคน ห้างชื่อว่าเกียวโตอาวันตี้นะคะ ในอาวันตี้เนี่ย จะมีร้านแบบเยอะมาก มี GU มีชิมามุระนะคะ มีร้านเสื้อผ้า มีร้านล้อเยนนะ มีร้านกาแฟ แล้วก็มีร้านอาหาร มีร้านแบบ ไอ้นี่ด้วยขายของคล้ายๆล้อเยนแต่แบบ390 เยนแต่ว่าน่ารักกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีร้านขายยาด้วย มี ABC Mart ด้วยนะคะ แล้วมันก็อยู่ใกล้ๆกับอีออนเกียวโต คือถ้าใครมาก็มาที่นี่ได้ อันนี้ เกียวโตอาวันตี้นะคะ มีร้านอาหารด้วย มีดองกี้ด้วยนี่ เรียบร้อยเอเดินนะคะ ในดองกี้ได้ของมาเรียบร้อยนะ เอซื้อเป็นรองพื้น แล้วก็มาร์กหน้า แล้วก็ได้นี่ พวกอุปกรณ์กันแดดนะคะ ปลอกแขนกันแดด แล้วก็ได้เสื้อหน้าร้อนให้ทาด้วยนะคะ ก็ซื้อของเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ 6 โมงเย็นแล้วถ้ากะโทรมาว่าเลิกงานแล้วเดี๋ยวเอจะนั่งรถไฟ กลับบ้านนะคะ แต่ตอนนี้ กลับบ้านกัน นี่นะสถานีเกียวโตค่ะ แล้วก็ ห้างที่เอมาที่มีดองกี้คือ อยู่ข้างหลังตรงนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะมีท่าขึ้นรถบัสไปสนามบินคันไซด้วยนะคะ นี่เลยห้างอวันตี้นะทุกคน ปิ้วปิ้วใครคิดถึงเสียงปิ้วปิ้วบ้าง เวลาจะไป JR ธรรมดาก็กลับไปตรงนี้ ในสถานีเกียวโตนะทุกคนก็ถ้ายังมาเร็วๆร้านของฝากยังเปิดอยู่เยอะนะคะ ก็เลือกซื้อของฝากได้จากที่นี่ด้วย นี่ พวก ไอ้นี่ก็มี อันเนี้ย ร้านดังที่อูจิอะค่ะ สัญลักษณ์เครื่องหมายบวกนี้ ก็ขายนะ ที่สถานีเกียวโตค่ะ จะมีแบบว่าของขายเยอะ ใครมีเวลาซื้อไปนั่งกินในรถไฟก็ได้ หมายถึงว่าชินคังเซ็นนะคะ ซื้อไปกินได้ มีของฝากเยอะแยะเลย นี่ ของฝากเอ็กซ์โปก็มี ทุกคนแบบว่า คนที่เป็นแฟนกันหรือว่าเป็น สามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเออะเอคิดว่าการที่ให้แต่ละคนนะคะเขามีเวลาส่วนตัวเอว่าเป็นสิ่งที่ สำคัญอย่างหนึ่งในชีวิตคู่เลยนะคะเพราะว่าหมู่เนี้ยคือทากะเขาไปทำงานบริษัทใช่ไหมแล้วเขาก็มีขอไปกินข้าวกับเพื่อนบ้างเป็นเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติเช่นเพื่อนชาวอินโดบ้าง เพื่อนคนญี่ปุ่นบ้างบางทีก็รวมกลุ่มกัน 6-7 คนทากะก็ หลังๆนี้ก็มีออกไปกินกับเพื่อนบ้างนะคะก็เอเลยรู้สึกว่าการให้เวลาส่วนตัวกับทั้งคู่อะค่ะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะ จะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็แบบไม่ตึงเครียดกันเกินไปนะ อย่างเอกับทากะไม่เคยแบบซีเรียสเลยอะค่ะ ว่าแบบเอจะออกไปกับโยหรือทากะจะออกไปกับเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปได้หมดเลยคือเราให้เวลากันและกันทำให้เราแบบไม่เครียดด้วย ถึงแล้วแล้วก็ตอนนี้รอทากะมารับนะคะเอนั่งรออยู่ที่สถานีทากะเขาพานัตโตจังอะไปเดินเล่นแป๊บนึงแล้วก็เลยตอนนี้ก็เลยยังไม่กลับมานะ <sighs> พอตกตอนเย็นคืออากาศดีนะคือแบบมีลมเลยอากาศแบบดีมากอะ โอเคมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเออะรอทากะมารับ จริงๆอะ คือไม่ได้ลงคลิป1อาทิตย์คือ1เอปวดท้องมากนะคะเดี๋ยวเอจะไปหาหมอวันที่27หมอนัดวันที่27นี้นะคะก็จะไปหาหมอ ซึ่ง ซีสต์ของเอก็ยังแบบว่ารักษาอยู่แล้วก็ช่วงที่เป็นวันนั้นของเดือนนะทุกคนมันจะปวดท้องมากกว่าปกติฉะนั้นอาทิตย์หนึ่งที่เอหยุดไปเนี่ยก็คือ1ปวดท้องด้วยปวดท้องมากๆมากๆก็เลยแบบว่าหยุดไปพักผ่อนอะไรเงี้ยนะคะ บวกกับว่า มันเป็นช่วงแบบว่าครบ1ปีที่เอกลับไทยในช่วงนี้เอก็เลยรู้สึกว่าเอคิดถึงบ้านมากๆด้วยมั้งก็เลยแบบ หยุดทำคลิปไปแป๊บนึงอะไรเงี้ย ก็1อาทิตย์พอดีที่แบบลงคลิปล่าสุดนะคะ ยังไงเอฝากทุกคนนะเป็นกำลังใจให้ด้วยเอเดือนนี้เอมี ที่ลงคลิปล่าสุดไปก็คือเป็นคลิปรีวิวเช่ารถกับ Too Cool นะคะยังไงก็มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะเป็นคลิปที่มีสปอนเซอร์เข้านะยังไงก็ รู้สึกขอบคุณ Too Cool มากๆเลยนะคะที่แบบว่าให้ Omiyage Japan ได้นำเสนอเว็บไซต์ Too Cool คือ ถึงยอดวิวมันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนคลิปอื่นๆแต่เอรู้สึกว่าเป็นคลิปที่ เอตั้งใจทำงานแล้วก็ตั้งใจทำคลิปมากๆนะคะถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิป รีวิวเช่ารถกับ Too Cool ก็เข้าไปดูรีวิว Too Cool ให้เอกันได้นะคะ ประมาณนี้ ฉะนั้นก็เลย นี่ไงทากาโทรมาพอดีนะ ไม่รู้ขึ้นรถเลยยัง โมชิโมสทากา
อ่านักโทษจังดูอยู่นะ
นี่ยังเดินอยู่เหรอ
ไม่แต่ทำไมไม่ทำไมนักโทษวิ่งหรือเปล่ามันอยู่เป็นค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ถ้าฟังอยู่
อ่า
ใช่ไหม
เออ
แต่ว่าไม่ไปนักโทษวิ่งอยู่ใช่ไหม
เออ
ตอนนี้ข้ามการเซปราเร็วเลย
อ๋อเดินกลับบ้านอยู่
แล้วก็ตอนนี้วิ่งอยู่ทำไมเขาวิ่ง
<laughs> นะจังเธอจะเอานัดจังมาไหมอะมันร้อนนะหรือยังไง
ไม่เป็นไรนะจะมาด้วย
อาจจะมาด้วยโอเค ไปเฮวาโด
เซปราเร็วเลย
อ่ะโอเคโอเค เดินเดินใช่ไหมไม่ได้อุ้ม
เดินเดิน
ทุกคนในคลิปรอเจอทากะอยู่นะ
อะไรนะ
ทุกคนในคลิป YouTube รอเจอทากะอยู่เร็วรอทากะมารับเอจังเป็นเพื่อนเอจังอยู่ตอนนี้
อะไรนะ
เอจังถ่ายคลิปไงอ่ะสวัสดีเพื่อนๆ Omiyage JAPAN เร็วอ่ะพูดได้
โอเคโอเคโอเคใช้คลิปเลยนะ
สวัสดีครับเร็ว
はいสวัสดีครับ
<laughs> โอ้ย <laughs> เออไอจังรออยู่รอถ่ายคลิปทากะอยู่ตอนมารับ โอเคโอเค <laughs> ฮายจ้าเนี่ย เออรออยู่นั่งรออยู่หน้าสถานีอะค่ะ
โอเคโอเค
โอเค ฮาย <laughs> ありがとうเออจ้าเนี่ยอ่า
はいもうちょっと
อ่าอ่าอ่า ทากะเขาไม่รู้หรอกว่าเออะจะถ่ายคลิปเพราะว่า คือทากะเขาไม่เคยบังคับเอเลยนะทุกคนจริงเขาไม่เคยแบบ ไอ้จังถ่ายคลิปสิอะไรอย่างเงี้ยทำสิอะไรอย่างเงี้ยคือ ถ้าไอ้จังอยากทำด้วยความที่ มีความรู้สึกที่อยากทำแล้วอยากจะ ถ่ายก็โอเคทากะไม่ว่าไม่เคยบังคับเอด้วยเพราะว่าเงิน YouTube ที่เอได้เขาก็ให้เอใช้ถ้าเอทำได้เยอะเอก็ได้เยอะถ้าเอทำได้น้อยมันก็ได้น้อยแค่นั้นเอง ฉะนั้นก็ถ้าเดือนไหนที่คนดูเยอะเอก็ได้เงินเยอะถ้าเดือนไหนที่คนดูน้อยแล้วก็ลงคลิปน้อยก็ได้น้อยแค่นั้นเองนะคะยังไงก็ฝากสนับสนุน Omiyage JAPAN เอจังด้วยนะคะทุกคน อาริกาโตค่ะเดี๋ยวรอทักมารับกัน คิดถึงบ้าน ไปค่ะเขามารับแล้วค่ะ จับมาแม่ โอ้โหใกล้จัง นะจัง สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะยัง เอ๊ะพี่ๆคิดถึงน้องแน่เลยสวัสดีค่ะนาจังค่ะ โอซึกาเดะค่ะอาริกาโต
โอ้ なっちゃん来た。
โอ้ โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหสวัสดีค่ะ
うわー、ジャンピングや。ジャンピングや。
ทุกคนดูลูกสาว
なっちゃん。
ดิฉันเปิดกระจกเปิดกระจก
暑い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 。
โอ้อยากชมวิว
歩きすぎや。
お疲れนะคะ ありがとう
はーい。はい、ありがと
เป็นไงบ้างวันนี้ทำงานเหนื่อยเปล่า
う。うん、เหนื่อยนิดหน่อย
เนาะ
อืม
เมื่อกี้อะทากะบอกว่าพ่อแม่โทรหามีว่าอะไรนะ
ว่าอยากไปเอ็กซ์โปไหมครับบอก
อ่า
เอ็กซ์โปโอซาก้า
อ่า
อืมของร้านนมให้ครับบอก
ว้าว
อยากไปไหม
อยากไปจริงเหรอ
อืมอืมไปได้ไปได้
โอ้ยดีใจอ่ะ <laughs> อืมขอบคุณนะก็เราจะเจอแม่เดือนหน้าเลยเนอะเพราะว่าแม่ไปบ้านนู้นแล้วอะค่ะ
เอ็กซ์โป เออ สนุกไหม
สนุกมากค่ะก็
ใช่
เดินไปเรื่อยๆเดินนู่นเดินนี่เดินน้ำแบบไม่ต้องรีบไง
อืม
อืมอันนี้ก็ตัวนะแล้วเราจะกินข้าวอะไรวันนี้
ใช่ ไม่แน่ใจเข้าซูเปอร์
ว้ายรถไฟมารถไฟมารถไฟมา
เข้าซูเปอร์มาร์เก็ต
เข้าซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม หิว
โอเคนะคะทุกคนก็เนี่ยแหละอย่างที่เอบอกก็คือ ในหนึ่งเดือนก็จะมีประมาณแบบว่าสองวันเนอะทากะที่เอจะออกไปข้างนอกโดยที่แบบทากะบอกว่าเออออกไปได้อะไรเงี้ยแบบออกไปเที่ยวเลยอะไรเงี้ยไม่มีอะไรทำก็ออกไปเลยอะไรเงี้ยก็จะหนึ่งเดือนก็ประมาณวันสองวันวันที่เงินเดือน
ครับ ครับ อืม ใช่
YouTube ออกเนี่ยแหละวันหนึ่งแล้วก็
ใช่
<laughs> อีกวันหนึ่งก็แล้วแต่ไอ้จังมีนัดกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ไปได้ส่วนทากามูนี้ก็มีไปกินข้าวกับเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
ก็เป็นประมาณนี้ค่ะอยากจะบอกทุกคนว่าก็หนึ่งปีผ่านไปเวลามันเร็วมากเลยนะอยากจะให้ทุกคนแบบว่าเลือกมีความสุขกับอะไรก็ได้ที่ตัวเองคิดว่าทำแล้วจะมีความสุขก็ลงมือทำเลยตั้งแต่วันนี้ตอนนี้นะคะจะได้ไม่ช้าเกินไปนะ สำหรับพวกเราตอนนี้จะไปเข้าซูเปอร์แล้วก็กลับบ้านกินข้าวนะคะไว้ถ่ายคลิป ใหม่วิดีโอหน้านะลมแรงมากเลยเหมือนฝนจะตกแฮะ
ครับอ่ะมาเรอยู่
อ๋อเหรอนะจังนะจังปิดประตูนะจังมาแรงลูกงงเลยโอ้ยิ้มเลย
ごめんね
<laughs> โอเคงั้นพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยอ่ะพี่ๆคิดถึงนะจัง
บ๊ายบาย
โอ้โห โอ้โหนะจัง ยัง <laughs> บ๊ายบาย
暑い暑い。